สวัสดีครับทุกคนก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Asanil the Simple Life นะครับ ก็ก่อนอื่นใครที่ยังไม่กด subscribe ให้เล้งนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้เล้งด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเล้งก็จะเอากระเป๋าอีกหนึ่งใบเนี่ยที่เล้งชอบมากๆ แล้วก็รักมากๆอีกหนึ่งใบจริงๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆหรือคนไหนเนี่ยที่อยากให้เล้งแนะนำกระเป๋าเนี่ย Chanel เนี่ยนะครับเล้งอ่ะส่วนใหญ่จะแนะนำ reissue เป็นแบบใบแรกๆที่เล้งจะพูดถึงก่อนเลยอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าด้วยส่วนตัวเป็นคนที่ชอบรูปทรงชอบการดีไซน์ของใบ reissue มากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับแบบตั้งแต่แบบตัวแบบ Mademoiselle Turn Lock หรือตัวแบบสายอะไรเงี้ยนะครับคือชอบมากๆอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งใบในที่เล้งก็แบบว่าแอบใช้แล้วกันนะครับอยู่แบบบ่อยๆ แต่อาจจะไม่ได้ถ่ายรูปลงโซเชียลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยอาจจะหลายๆท่านอาจจะแบบไม่เคยเห็นบ้างหรืออาจจะแบบใครอาจจะแบบเอ้ยเดินเจอก็อาจจะเห็นเล้งสะพายอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะอย่างช่วงเนี้ยก็คือสะพายบ่อยมากอะไรเงี้ยอยู่ก็กลับมาแบบชอบกระเป๋าที่แบบว่าเออสะพายขึ้นไหล่อะไรอย่างเงี้ยนะครับชอบมากๆเลยตอนนี้คือรู้สึกอินมากอะไรเงี้ยนะครับกับการแต่งตัวของตัวเองด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็เลยจะเอาใบนี้เนี่ยมาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ แล้วก็เจ้าหญิงสุดสวยของเล้งก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับกระเป๋า Chanel Reissue นะครับไซส์สองสองหกนะครับก็คือมาในขนาดไซส์สิบเอ็ด นิ้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีสองสองสี่ใช่ไหมครับก็คือจะประมาณแปดนิ้วนะครับสองสองห้าเนี่ยก็คือ เก้าจุดห้า นิ้วนะครับแล้วก็ใบเนี่ยคือสองสองหกคือสิบเอ็ดนิ้วนะฮะแล้วก็จะมีสองสองเจ็ดที่ขนาดน่าจะเป็นแบบ maxi เลยอะไรเงี้ยนะครับก็คือ สิบสองจุดห้า นิ้วก็ค่อนข้างใหญ่มากอะไรเงี้ยนะครับก็จะประมาณนี้เป็นใบที่แบบรักแล้วก็ชอบมากๆนะครับเดี๋ยวเล้งอ่ะให้ทุกคนดู detail ก่อนนะครับใบนี้ก็จะเป็นสี silver metallic นะครับจะมีลาย stripe อยู่ด้วยนะครับถ้ามองดีๆป้ามันจะมีลาย stripe อยู่นะครับก็คือเป็นใบที่ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลยอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นหนึ่งใบที่แบบว่ารักแล้วก็ชอบมากๆนะฮะนี่ นะครับแล้วก็ที่บอกอะช่วงนี้ก็คือชอบกระเป๋าแบบหิ้วสไตล์ประมาณนี้นะครับเพราะแบบเดี๋ยวนี้ก็แบบชอบใส่พวกเสื้อเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ยแขนยาวพอมันเอาพวกกระเป๋าพวกนี้มา matching ด้วยมันก็ดูแบบเออเข้ากับลุคเราดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเคก็ก่อนอื่นเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดมองกันอย่างเงี้ยคือมันก็จะมีความแตกต่างกับ Chanel Classic Flap เรียกว่าแตกต่างกันค่อนข้างที่จะมากอยู่แล้วนะครับถ้าตัดความเป็นกระเป๋าทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าไปนะครับเพราะว่าแน่นอนในเรื่องของสายเนี่ยเห็นไหมครับ สายเนี่ยมันก็จะเป็นสายที่ไม่มีหนังเนี่ยแซมตรงกลางใช่ไหมครับ ก็จะเป็นอะไหล่เนี่ยที่เป็นโลหะล้วนเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆ เล้งอะชอบโซ่ของ reissue มากๆนะครับ คือคนส่วนใหญ่จะแบบบางคนถ้าเกิดชอบก็คือจะชอบไปชอบไปเลยอะไรเงี้ยนะครับ แต่อย่างเล้งเนี่ยคือชอบมากๆ ใครที่ไม่ชอบจริงๆเล้งว่าเปิดใจดูนะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบสวยงามแล้วมันก็เท่มากๆด้วยนะครับ คือมันมีทั้งความหรูหราและความเท่ มันก็คือเขาเรียกว่าไงเดียถ้าเราแต่งตัวให้มันเท่พอเอามาเข้าด้วยกันมันก็จะเท่ แต่ถ้าเกิดเราแต่งให้มันดูหรูหรา มันก็จะไปได้ เรียกว่ามันไปได้หลายหลายโอกาสมากๆเหมือนกันอะไรเงี้ยนะฮะ โอเค ส่วนตัว Turn Lock นะครับ ก็จะเป็น Mademoiselle Turn Lock นะครับ ก็จะเป็น Turn Lock แบบนี้ไม่ใช่มีสีสีนะครับ ก็เป็นตัว Turn Lock ที่ Coco Chanel เนี่ยเขาออกแบบไว้นะฮะ ก็เป็นใบที่ บอกเลยว่าถ้าเกิดใครเป็น สาวกของ Chanel อ่ะก็ควรที่จะมีไว้สักอีกหนึ่งใบนอกจากเอ่อตัว Classic Flap อ่ะนะครับ ก็จริงๆมีไว้ก็จะดีนะ <laughs> ด้วยความที่มันเป็นสี metallic อ่ะมันก็เลยทำให้กระเป๋าเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงและทนทานมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เหลือบางทีเวลาโดนรอยขีดข่วนอ่ะมันเลยแทบจะไม่ค่อยเห็นนะ ด้วยความที่อาจจะเป็นสีแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดในสีดำอ่ะมันก็จะเป็นพวก calfskin aged calfskin อ่ะซึ่งมันจะมีความยับเป็นความรอยอยู่แล้วนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเหมาะสำหรับใครที่แบบ ใช้กระเป๋าแบบไม่ค่อยระมัดระวังเท่าไหร่อะไรเงี้ย พวกสีดำรุ่นใหม่ที่เขาทำขายกันอยู่ทุกวันนี้ก็คือค่อนข้างที่จะทนมืออยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของราคาตอนเนี้ยนะฮะ รู้สึกว่าจะเริ่มที่ หกพันห้าร้อย เหรียญเนี่ยจนถึง เจ็ดพัน เอ่อ เจ็ดพัน เอ่อ เจ็ดร้อย เหรียญเลยนะครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เหรียญเนี่ยก็จะอยู่ในขนาดของ Maxi นะครับ ก็จะเป็นขนาดไซส์ใหญ่ก็น่าจะเป็นไซส์ สองสองเจ็ด อะไรอย่างเงี้ย ราคาก็ค่อนข้างไปไกลมาก เพราะจริงๆแล้วใบเนี่ยคือเอ่อเริ่มขายครั้งแรกเนี่ยก็คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ในเดือน February เขาก็เลยตั้งชื่อเป็น สองจุดห้าห้า ไงครับ เพราะว่า สอง ก็คือ February ใช่ปะห้าห้าเนี่ยก็คือจาก หนึ่งเก้าห้าห้า นะครับ แล้วในตอนนั้นเนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ เหรียญเองทุกคน แล้วดูราคาตอนนี้ดิ เจ็ดพัน เหรียญน่ะ คือมันแบบต่างกันมาก แต่โอเคก็กาลเวลามันก็ผ่านมาแบบหลายสิบปีมากแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยแบบ อืม ก็ นั่นแหละมันก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่ดีนะฮะ ก็ใบนี้นะครับ reissue เนี่ยก็คือเป็นใบที่ โคโค่ ชาแนล เนี่ยออกแบบไว้ด้วยนะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้าเนี่ยในปี หนึ่งเก้าสองเก้า อ่ะ โคโค่ ชาแนล เนี่ยเขาได้ออกแบบกระเป๋าเนี่ยทรงก็ประมาณอย่างเงี้ยแหละครับ แต่มันไม่มีสายสะพาย ก็คือเขาอะเวลาออกงานหรือไปงานสังคมต่างๆ เขาก็จะใช้เหมือนเป็นคลัชนั่นแหละ แล้วก็หนีบไว้อะไรเงี้ยนะครับ เวลาเขาจะจุดบุหรี่ดูดเนี่ยคือโคโค่ ชาแนลนี่เป็นคนที่ติดบุหรี่มากๆใช่ป่ะเขาก็เวลาจะจุดบุหรี่หยิบบุหรี่เนี่ยมันลำบากลำบน แล้วอีกมือนึงต้องถือแชมเปญอีกมือนึงต้องถือนู่นนั่นนี่มันมันเยอะแยะไปหมดอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลย ดีไซน์ใบนี้ขึ้นมาเพื่อเติมสายนะครับเพื่อจะได้ให้แบบเออสะพายได้ง่ายขึ้นหยิบบุหรี่หยิบของอะไรเงี้ยมันก็จะได้หยิบได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นประวัติแบบพอสังเขปย่อๆของกระเป๋าใบนี้นะครับ
แล้วก็อีกอย่าง
แล้วก็อย่างนึงนะครับที่โคโค่เนี่ยเขาออกแบบเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้ความรักของเขานะครับในเรื่องของแบบว่าความรักแบบ relationship กับแบบแฟนของเขาอะไรอย่างเงี้ยอย่างบอยคาเปลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะนำมาแบบเอาเรื่องราวต่างๆมาออกแบบมาดีไซน์แบบพวกกระเป๋าหรือเอ่อเสื้อผ้าพวกของต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอืม ก็จริงๆแล้วมีประวัติโดยย่อนะครับก็ถ้าเกิดใครยังไม่เคยชมตั้งโต๊ะมอยของเล้งนะครับเล้งก็จะมีทำไว้เกี่ยวกับประวัติย่อๆของแบรนด์ Chanel ของ Coco Chanel ไว้นะครับก็ลองไปฟังไปชมกันได้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันดีกว่าว่าข้างในเนี่ยใบเนี่ยมันจุของอะไรประมาณไหนบ้างอะไรเงี้ยนะครับแต่เรียกว่ามันเป็นใบที่จุของได้แบบกำลังดีเลยอย่างเงี้ยนะครับโอเคเปิดมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเจอ flap อีกหนึ่ง flap ซึ่งข้างในป่ะก็จะเป็นลายสไตล์หมดเลยนะครับทั้งข้างในข้างนอกเนี่ยชอบมากสวยมากแล้วก็อ่ะตรงนี้นะครับก็เป็นซิปที่ใส่จดหมายรักเหมือนเคยนะครับก็คือมีอยู่จริงๆมันก็ใส่ของจุกจิกได้นะเนี่ยใส่บัตรเครดิตได้หรือใส่ name card ใส่อะไรได้อยู่นะครับถ้าเกิดใครที่อยากจะใช้มันก็คือใช้ได้อยู่นะฮะอ่ะส่วนช่องนี้ก็จะมีช่องที่ไว้ใส่ของได้นะฮะ แล้วเปิดมาก็เป็น flap ที่เป็นเอ่อมี ซี ซี อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ของที่ใส่อยู่ก็จะประมาณนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับแล้วก็เป็นของจำเป็นของที่เล้งใส่มาให้ทุกคนได้ชมกันอะไรเงี้ยนะฮะนี่ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยก็จะมีช่องอีกหนึ่งช่องอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับนี่นี่นี่ อ่ะโอเคเดี๋ยวหยิบของให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันมีอะไรอยู่ในนี้บ้างนะฮะอ่ะอย่างแรกเลยนะครับก็คือนี่ กระเป๋าสตางค์ใบยาวนะครับคือใบยาวเลยนะครับของ Chanel เหมือนกันนะครับก็คือใส่เข้าไปได้แบบปกติเลยจ้าส่วนนี้ก็เป็น Agenda นะครับของ Louis Vuitton คือเล้งเป็นคนชอบจดบันทึกเล้งเป็นคนไม่ไม่ก็คือใช้ notepad ของในมือถือเหมือนกันนะครับแต่จริงๆเล้งชอบจดอะไรที่มันสำคัญจริงๆเล้งจะใช้พวก Agenda หรือใช้พวกสมุดจดอยู่แล้วนะครับเพราะเป็นคนเหมือนยังแบบ เขาเรียกว่าโอสกูอยู่มั้งเออก็ยังเป็นคนที่ชอบใช้แบบในการจดอะไรเงี้ยมันจะจำได้ขึ้นใจมากกว่าอะไรเงี้ยนะครับโอเคแล้วก็อ่ะมี Baby Wipe นะครับไว้เช็ดมือเนาะแล้วก็อ่ะ ที่ Sanitize นะครับแล้วก็มี power bank นะครับกรุบกริบอันเล็กนี้นะฮะแล้วก็แน่นอนอันนี้คือของส่วนใหญ่ที่เอาไว้ใส่ในกระเป๋าอ่ะก็จะเป็นของที่เล้งใช้ประจำอยู่แล้วนะครับแต่อาจจะแบบมีการเปลี่ยนแปลงแบบพวกของกระเป๋าตังใบยาวของแบบกระเป๋าตังใบสั้นหรือจะเป็นพวกเอ่อ card holder ตามขนาดกระเป๋าที่เล้งใช้อะไรเงี้ยนะครับส่วนอันนี้ก็ที่ถือไว้อยู่ก็คือแน่นอนเจอทุกคลิปนะครับเพราะว่ามันเป็นของสำคัญนะเนาะก็คือ key holder นะครับนี่ก็คือค่อนข้างที่จะจุแบบค่อนข้างที่จะจุมากอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับใบนี้อ่ะเห็นไหม happy ก็คือเล้งก็เลยบอกว่ามันเป็นใบที่ค่อนข้างที่จะใช้ง่ายทนทานอะไรเงี้ยข้อดีของมันในไซส์สองสองหกอ่ะก็คือใส่ของได้ค่อนข้างที่จะเยอะและเล้งเชื่อว่ามันเป็น ไซส์ที่ทุกๆคนอ่ะสามารถใส่ของจำเป็นได้ที่จะสามารถออกไปใช้ชีวิตได้อย่างสบายๆเลยอย่างเงี้ยและในส่วนของน้ำหนักกระเป๋าอ่ะก็ไม่ได้หนักอย่างที่คิดนะครับคือโอเคทุกคนอาจจะคิดว่าแบบเออโซ่มันหนักเอาจริงชาแนลอ่ะโซ่รุ่นไหนมันก็มีน้ำหนักเหมือนกันเกือบหมดอะไรเงี้ยนะครับนอกจากอาจจะเป็นพวกแบบ Chanel Boy ที่อาจจะแบบโซ่ข้างในมันอาจจะแบบไม่ได้ มีความกลวงๆอยู่นิดนึงอะไรเงี้ยนะครับมันก็เลยอาจจะทำให้มันแบบไม่ได้หนักมากแต่เนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบเต็มเต็มน้ำหนักมันเต็มเต็มเลยเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้หนักอย่างที่คิดเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะฮะ ส่วนข้อเสียหรอข้อเสียเล้งยังไม่รู้เลยว่าจะพูดว่าข้อเสียอะไรดีอะคือมันดีไปหมดเลยอะ <laughs> จริงๆเพราะทุกวันนี้กระเป๋ามันก็อายุค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันอะมันก็ยังดูสวยงามดูดีอยู่เห็นป่ะเนี่ยยังเล่นแสงได้ดีอยู่อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ ในเรื่องของถ้าเกิดใครที่กลัวว่าการซื้อกระเป๋าพวกสีเมทัลลิกพวกสีอะไรอย่างเงี้ย เล้งบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวเรื่องเหลืองเท่าไหร่นะครับเพราะเนี่ยใบเนี้ยอายุก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ยังไม่ไม่ได้เหลืองนะครับแล้วก็สียังสวยงามอยู่เห็นปะ นะฮะ เนาะก็เนี่ยเอามาให้ชมกันนะครับเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่เล้งบอกเลยว่าเล้งชอบมากๆโดยส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบ reissue มากๆชอบกว่า Chanel Classic Flap อีกนะครับเออก็คือถ้าเกิดใบต่อๆไปถ้าเกิดจะให้ซื้ออีกอ่ะก็คงจะซื้อในเวอร์ชั่นของ reissue นะครับก็คงไม่ได้จะซื้อพวก Classic แล้วอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าก็ คือชอบอย่างเงี้ยมากกว่านะครับอืมนั่นแหละนะฮะก็เลยเอามาให้ทุกคนชมกันนะฮะประมาณนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์แล้วก็ชอบนะครับกับเทปเทปนี้เช่นเคยนะครับก็อย่าลืมกด subscribe เล้งด้วยแล้วกันนะครับทุกคนถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเราไว้เจอกันใหม่เทปหน้านะครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย